ชัดเต็มตา ซูมหุ่นนางเอกอิสระคนดัง แห่โฟกัสที่เอว มันคอดอะไรขนาดนั้น เป็นอีกหนึ่งนางเอกสุดฮอตที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นนางเอกอิสระแล้ว แต่กระแสความฮอตบอกเลยว่าไม่มีตกจริงๆสำหรับเดียร์น่า ฟลีโป ล่าสุด 25 พฤศจิกายน 2565 เดียน่าได้โพสต์ภาพของตัวเอง สวมใส่เสื้อเอวลอย และกางเกงเอวต่ำทำให้ลุคนี้มองเห็นเอวคอดได้อย่างชัดเจน แม้ว่าโพสต์นี้จะไม่ได้ระบุแคปชั่นอะไรที่มากมาย แต่ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับนั้นแห่เข้ามากดชื่นชม หลังจากที่เห็นหุ่นของเดียน่าซึ่งคอมเมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนูอยากหุ่นดีให้ได้ครึ่งหนึ่งของพี่เดีย โอ้สวยวัวตายควายล้ม สวยมากหุ่นดีน่าอิจฉาและคอมเมนต์อีโมจิคอนไฟลุกอีกมากมาย และหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของเดียน่าก็จะเห็นว่าสาวคนนี้เธอชื่นชอบออกกำลังกายสุดๆ หุ่นนี้พระเจ้าไม่ได้ประทาน แต่เดียน่าประทานเองไปเลยจ้า